สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ วันนี้ขอดูหน่อยสิคะว่า ท่านที่มาเห็นคลิปนี้ เวลาโมโหจนถึงขีดสุด พฤติกรรมของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง หน้าสำรับ อุ้ย ดูเป็นคนชิล ชิลเนาะ สมาถะ รักสงบ แต่ถ้ามีคนมาสะกิดต่อมจี๊ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูหน่อย ได้ต้องแบบนี้ อุ้ย เป็นคนที่กระตุ้นยากเหมือนกันเนาะ ใจเย็น ใจเย็นมาก ใจดีมาก เป็นคนมีความเมตตามาก แต่เป็นคนที่ ข้างในใจมันแบบบางคนแพนิคไปแล้วอะ เขาเรียกว่ายังไงนะ ใจสั่น ใจเต้น หวั่นวิตก นะ แล้วแบบมันดูหนังระทึกขวัญแล้วตื่นเต้นมากเลยกับการพยากรณ์ กรี๊ดอยู่ข้างใน กรี๊ดอยู่ข้างใน แต่ข้างนอก ฉันเป็นคนสวยงามนะ สวยๆใจบุญ ใจดี คือเป็นคนที่จะบอกว่า ถึงความรู้จะไม่สูง ถึงบางคนจะเรียนไม่สูง หรืออาจจะเรียนสูงก็แล้วแต่ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทั้ง EQ และ IQ สูงพอสมควร นะ มีสภาวะความฉลาดทางอารมณ์มากมีสติปัญญาดี มีสติที่ดีมากๆ ควบคุมอารมณ์ได้ทั้งๆที่ข้างในมันหวั่นไหวไปหมดแล้วอะ มันกรี๊ดอยู่ข้างใน นะคะ ถ้าไม่สุดจริงๆไม่ระเบิดออกมา แต่ถ้าสุดเมื่อไหร่ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน นะคะ แล้วเวลาพุ่งไปนี่ก็ไม่รู้แหละว่าอะไรจะพังนะ แต่ ทำไมอะชอบเก็บอะ เหมือนกับว่าพอเจอเรื่องวุ่นวายแล้วเลือกที่จะหันหลังมากกว่าไม่อยากที่จะไปอะไรเลยอะกับปัญหานั้นๆนะคะ สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เข้ากับ เขาเรียกว่ากลุ่มสังคมวงสังคมที่อยู่ได้ โอ้ใจนิ่งอย่างกับพระเลยเป็นคนหนักแน่นมากเป็นพลังธาตุดินค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เวลาที่คุณโมโหคือโมโหยากโมโหยากสะกิดยาก แต่เป็นคนขี้รำคาญขี้หงุดหงิด ไม่สนใจอ่ะขออีกหนึ่งใบ โอ้ ไม่อะไรเลย ไม่อะไรเลย นะ เนี่ยหวั่นไหวหวั่นไหวไหมหวั่นไหวค่ะมีความไม่มั่นคงในอารมณ์มีความไม่มั่นคงใช่ แต่ทำยังไงไม่สนใจ ปิดหูปิดตาเข้าใจสภาวะเข้าใจทางโลกทางธรรมเข้าใจอารมณ์ตัวเองเขาเรียกว่ารู้ทันอารมณ์ของตัวเอง นะคะเลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเองไม่สนใจอยากทำอะไรทำเชิญ เป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงนะพวกบัวใต้น้ำบัวในตมช่างฉันไม่สนคุณพ้นน้ำแล้วคุณเป็นบัวที่พ้นน้ำมาแล้ว ถึงแม้ข้างในจะสติแตกหรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งด้วยความเงียบของคุณ เวลาโมโหแล้วเงียบนิ่งไม่พูด ไอ้ความเงียบของคุณเนี่ยแหละหรือไม่ก็ยิ้มยิ้ม ใครพูดอะไรมายิ้ม เขาสติแตกเอง คุณก็สวยๆ เลิศๆไปทางไหนก็มีออร่าดูมีเสน่ห์ดูเป็นพลังบวกน่าเข้าใกล้ นะคะอย่างที่บอกแหละมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคุ้มครองคุณ เป็นองค์เทพเป็นครูบาอาจารย์เป็น จะบอกว่าสายอาจจะเป็นสายปู่ฤาษีก็ได้หรือสายอะไรที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการศึกษา แล้วก็มีคุณธรรมนะคะอันนี้นึกไปถึงเทพเจ้ากวนอูปางองค์ท่านที่นั่งแล้วอ่านหนังสือนะคะ ปางนั้นด้วยปางนั้นด้วยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาชอบพัฒนาตัวเองมากกว่าไปสนใจเรื่องไร้สาระหรือเสียงนกเสียงกา แต่ถ้าสุดจริงๆพุ่งคือพุ่งคือพุ่งชนคือชน แล้วครั้งเดียวให้มันจบไปเลย ไม่เธอก็ฉันเส้นประสาทขาดกันไปข้างหนึ่ง อะไรก็ได้แล้วแต่ไม่สนแต่ลึกๆเลือกที่จะ ไปแบบคือหันหน้าไปหาอะไรที่มันสดใสที่มันทำให้ชีวิตสุขสว่างทำให้ชีวิตมันดีขึ้นอะไรที่มันติดลบอะไรที่มัน toxic ไม่รู้จะอยู่กับมันไปทำไมคะมันไม่มีประโยชน์นะแต่คุณก็สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมแวดล้อมได้ดีเพราะคนพวกนี้ยังไงก็ past life ค่ะมาจากอดีตมีเวรมีกรรมร่วมกันคุณเข้าใจดีเพราะฉะนั้นคุณก็ทำใจได้การมาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณเข้าใจ แต่บางทีก็เหนื่อยเหนื่อยแค่งานฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว เอ้ยฉันไม่มีอารมณ์จะไปโมโหอะไรใครอยากจะทำยังไงก็เชิญฉันก็ไปของฉันอย่างนี้แหละนะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะไพ่พระขึ้นแบบนี้ชอบเรียนรู้แล้วเป็นคนที่มีความหนักแน่นมากเลยอย่างที่บอกพลังธาตุดินนะคะเป็นพระองค์ท่านนิ่งขนาดนี้เป็นพระพุทธรูปนิ่งองค์ใหญ่พระประธานขนาดนี้มีทั้งบุญบารมีเก่าและใหม่ที่คุณสั่งสมเอาไว้เลือกที่จะไม่สนใจ เป็นคนที่เก่งเฉพาะด้านเฉพาะทางเก่งแล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งใครด้วยซ้ำ นะแต่จริงๆแล้วมันก็มนุษย์เราไม่สามารถที่จะโตคนเดียวได้หรืออยู่คนเดียวได้นะคะแต่ว่าเลือกคนที่เราจะให้มาช่วยเหลือหรือว่าใกล้ชิดเรา คุณเป็นคนเลือกคบคนอยู่แล้วนะไม่ได้อาจจะมีเพื่อนน้อยแต่ว่าเพื่อนน้อยของคุณก็จริงใจช่วยเหลือดีกว่าปัญหาจะมีอะไรแค่ไหนคุณไม่สนใจคุณไม่สนใจหลายๆท่านที่มาดูเจ้าเนื้อลงพุง นะ ระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็ของมีคมกระจกด้วยไพ่ฝากบอกมานะจ๊ะ